เป็นตัวผู้เล่นครับ ออเรนจ์มอนสเตอร์
ปึ๊บมา
บอลหนีออกมาครับ อีก
แล้วชู
แล้ว
ด
นิดเดียวครับ
มันลงไปแล้วนะเมื่อกี้
นิดเดียวอ่ะใช่ใช่
มาครับน้องแท็ครับ น้องแท็สามคะแนน
ลองเลยลองเลยลอง
ลง ไม่ได้แล้วแย่งคืนมาได้ครับ Orange Monster โอ้โห
โอ
แท็แก้ตัวครับ
้ จังหวะนี้สวยมากครับจังหวะตัดบอลของน้องแท็บนะสวยเลยครับ เป็น
Orange Monster นะ
ได้บอลครับออเรนจ์มอนสเตอร์
น้องเจษครับ ก็แหวกหูแต่มันแน่นไปหมดเลยครับดึงไว้ดึงไว้โอ้ยเฮงจริงๆเฮงจริงๆฝากอ้าวผิดสี
โยกเฮ้ย ผิดคนนะ
แมดด็อก แมดด็อกฝากให้กับเออร์วินครับยกมาแทบอกมาไม่หมดแรงก็จะวิ่งไม่หมดแรงก็จะวิ่งแล้วชู
นี่แหละ
โอ้โหแรงเอามาจากไหนเยอะแยะ
น้องแท็บนี่ต้องบอกว่าตัวตึงครับแข็งแรงจริงครับน้องแท็บ
เป็นบลูเดวิลครับดันมาพี่จำจำสามคะแนนว่ะ
ดอกนี้คนสวยครับของพี่จำครับ สามแต้มคมๆนะ
สามคะแนนครับยังโหดครับ
โอ้โห สวยมากครับ
ฉีกไปเก้าคะแนนแต่ว่ายังไม่จบครับทีมสู้
โอ้โห
เออร์วินมาครับ
เออร์วินฉีกให้เพื่อนวิ่งแล้วเออร์วิน
เออร์วินมองมองไปทางนี้ก็เจอตลอดครับ
แท็บจัดให้เองครับ
โอ้โห พี่แท็กยัดมาแมดดอกอ้าวแต่ฟาวหรือเปล่าครับอย่างนี้ผลักครับ
อ้าว ครับ
เนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ชุดเลยยังไม่เป็น จุดโทษ
ครับผม
พี่จำครับเจ้าของลูกยิงสามคะแนนพี่แท็กให้เออร์วิน บึ๊บเออร์วินดึงจะสามคะแน
ลอง โอ้ยนิดเดียวครับสำหรับเออร์วิน
น แล้วดูครับพี่แท็กกวักมือเพื่อนนะเรียกเพื่อนลง
ครับ
แล้วเพื่อนบอกเห็นพี่วิ่งไม่ลงได้ยังไงอะวิ่งขนาดนี้ โอ้โหเอาครับแล้ว พี่กรณ์
ม้วน
พี่กรณ์ของ
ม้วน
Orange Monster ครับ
ครับ
เอาลองดูไหมโอ้โหโอ้โหดูพี่แท็กครับพี่แท็กติดเลยพี่เจนเข้าข้างในมาแล้วยังได้อยู่ยังได้พลิกชู
โอ้โหพี่แท็บ โอ้ เฮ้ยได้อยู่ จริงครับคนนี้ ได้ทุกรูปแบบมากเลยครับพีวัสสุ
ครับพี่แท็กแอตลาสครับบอกเข้าไปเลย
อ่า
แท็ก สามแต้มโอ้โห พีวสุสวนครับ Orange Monster พีวสุ
ไป
ดึงไว้ดึงไว้ แล้วโอ้โหโดนขวางโดนขวางอยู่สองจะใช้เทคนิควนไปเบอร์สองยังลุกขึ้นมาได้ต่อได้ฝากมาแล้วมิวออนมิวออน
โอ้โหลีลา ก็
บลูเดวิลส์เอาเออร์วินบอกจ้าเอ๋จ้าเอ๋ตัวเอง
อ้าว
โอ้โหเฮ้ยมาทำอะไรตรงนี้
เหลือไล่แล้วเหลือเมอร์วิน
เซอร์ไพรส์มากแม้แต่เออร์วินยังไม่รู้เลยว่าเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง
แหมเขารู้เขารอจังหวะอยู่
โอ้โห
โอ้
แล้วเหมือนมีการขอ
แล้วก่อน ขอเวลานอก
เวลานอกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ เออวินเมื่อกี้ร้ายจริงนะมีหลอกก่อนด้วยหนึ่งครั้งนะ
อ้าวแต่ว่าอาจารย์อาจารย์ว่าไงฮะ
ถามว่าไง
ส้มเรียกส้มได้บอลอ๋อยังยังไม่ใช่เวลานอกเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
อ๋อโอเคอ๋อโอเคครับโอเคครับ
เอามีน้องทิกเกอร์ลงมาด้วยนะครับตอนนี้ในฝั่งของ
ครับ
Orange Monster นะครับ
อ่า
นี่อ๋อน้อง Next มาแล้วใช่ไหม Next วงบัสนะครับมาแล้วนะ
โอ้ โห
เอาครับ
แฟนนี่กระหึ่มฮะ ก่อนหลอนโอ้ยนิดเดียวครับ
น้องกอนสามแต้มโอ้ยโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว นี่ฮะเออวินให้มาครับ คอปเปอร์ครับบลูเดวิล
อ่า
คอปเปอร์ให้เออร์วินฝากมาแล้วชูดลงนิดนึง้
โอ ย
ยังเก็บได้ครับแมดดอกแมดดอกมาแทบแทบโยกโยกแฟกหลอกแฟกหลอกลุยวงในแทบโอ้โห
ยังได้ ครับ โอ้โห
พีวสุครับบล็อกสวยมากแล้วเบอร์สองมาด้วยกันยังได้ยังได้พีวสุพีวสุพีวสุมาแล้ว
สวยมาก
มาพีวนพี พี
สุดยอดครับผมพี่วสุ โอ้โหทั้งโยกทั้งหลอกทั้งชนครับคนเดียวครับอ๋อ
อ้าวได้ฟาวด้วยนะ โอ้โหสุดยอดครับเอาบอลจากตรงนี้บล็อกก่อน
ใช่ครับ
แล้วสวนกลับสองแต้มและ free throw เพิ่มครับ
โอ้โหคือความสามารถนี่คือ เหลือร้ายครับสำหรับน้อง Peemwasu นะ
ผู้ตัดสินบอกครั้งเดียว
การบอกไม่มีครั้งที่สองนะ
สมาธิเป็นเรื่องสำคัญครับ อืสโอ้โห
โอ้
ใครมันไปขวางไว้ตรงนั้นนะ
โหใช่
โอ้ยแพ้เฮ้ยแพ้ โอ้ เดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเออวินครับอะไรกันครับเนี่ย
สองคนนี้ต้องบอกว่าเก่งจริงครับแทบเออร์วิน
โอโบจากวง DICE ครับไทยมา พีวสุ พีมจะแหวกจะแหวกลุยชุดแล้ว ยังได้ครับอ้าวมี
ได้ไหม ต่อ
น้องทิกเกอร์นะครับเรียกฟาวได้แต่ว่ายังไม่ใช่จังหวะชูตนะครับ
ครับ
ยังเป็นบอลของ Orange Monster ครับ เวลานอกเหรอ ขอเวลานอกครับ
ฝั่ง Blue Devil ครับขอเวลานอกครับ
นี่ฮะเวลาทำมือตัวทีคือขอเวลานอกไม่ได้ขอทีนะ
ไม่ใช่ฮะขอเวลานอกท่านี้นะฮะ
ไปทักซะหน่อยนะฮะ มีโค้ชมีโค้ชสอนเล่นมุกอีกโค้ช ช่องว่างตอนนี้เก้าคะแนนเหลือสามนาที
ยังมีเวลา
เป็นไปได้
ยังมีเวลาครับยังมีเวลาสำหรับช่องอ่าสำหรับทั้งสองทีมเลย
คืออาจจะต้องอาศัยจังหวะนี่แหละฟาวหรือว่าชุดสามแต้มนะครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
คือฝั่งของ Orange Monster เนี่ยหาช่องได้ดีแล้วแต่เป็นอะไรไม่รู้บอลพอมันจะเลยแป๊บมันเหมือนมีอะไรควักกลับมา
ใช่ ผมว่าห่วงเล็กเกินไปฮะเออต้องขยายห่วง
ส่วนบลูเดวิลนี่โอ้โหขับเคลื่อนด้วยสองหนุ่มแอตลาสนี่ดุดันมากนะครับ
ดุดันมากเก่งมากด้วยใช่ครับ
เออวินกับแพทนะครับอ่ะครับผู้ตัดสินบอกหมดเวลาแล้วสนใจเราหน่อยผู้ตัดสิน
ครับ สนใจจานหน่อยฮะ
เนี่ยต้องต้องเดินเข้าไปเรียกครับ
จานต้องการ
ผู้ตัดสินเดินเข้าไปบอกเออหมดเวลาแล้วน้องหมดเวลาแล้ว
เวลาแล้วเวลาแล้ว
สรุปโดนสีส้มลากไปบูมด้วยคนนึง โอ้แต่นี่ฮะไฮไลท์ครับ โอ้โหสามแต้ม
แม่นยำจริงครับสามแต้มจังหวะนี้ นี่ฮะจังหวะที่น้องแท็บอยู่คนเดียวฮะ
สีน้ำเงินมีน้องแจ็คกี้กับน้องอองรีลงมานะครับ
ครับ
นี่ฮะ
เล่นแล้วฮะ
แต่ว่า
เหนือ
มาสู่ครับ ไล่มาแล้วรูเดวิลอองรีครับ
ครับของลี
อองรีพร็อกซี่นะครับ
ครับ
อองรี อองรีโอ้โหหลอกจะชุดมาร์คคริสให้มาขวาโยกหลอกโยกแล้วชูดโอ้โหไม่ถึง
โอ้ เบาไปหน่อยครับ
สวย
โอ้
โอ้คว้ากลับมาแล้วเอามาพิมพ์พิมพ์วสุพิมพ์วสุ ลูกใหญ่ครับ เอ็นวัน
โอ้ ได้หนึ่งจุดโทษครับโอ้มีวัสดุครับ
โอ้ นี่ฮะต้องไหว้ขอไม่รู้อะไรมันขวางอยู่ขอสักทีได้ไหมทีมวสุบอกครับ
ครับ
ถึงกับต้องไหว้แล้วครับ
ใช่ครับ เหมือนจะ
ขอเวลานอกซ้ำเหรอหรือว่า
ขอเวลานอก จะเป็นการขอเวลานอก
อ๋อขอเวลานอกซ้ำนะครับ
โอเคครับโอเคฮะ
เพราะว่าเราดูจากคะแนนถ้าถ้าเกิดเข้ามันจะไล่ลดช่องว่างมาเยอะมาก
ใช่
ถือว่าเป็นเพลย์ที่สำคัญ
ถูกต้องฮะต้องเบรกไว้สักหน่อย
นี่ฮะถึงกับต้องไหว้ครับบอกชูจุดโทษมากี่ครั้งแล้วไม่รู้
ผมขอนะ
ไม่ได้สักทีหนึ่ง
ถือ สุผมขอแล้วครับ
ไม่รู้ใครไปลงของอะไรไว้นะครับ
แต่เหนียวจริงครับ
เพราะว่าการที่เล่นมาแล้วสามารถเรียกฟาวล์ได้หลายครั้งนั่นคือโอเคแล้วอ่ะแต่สุดท้ายจะชูตมันไม่ลงสักที
ดีแล้วดีมาก ถูกต้อง
แล้วเราเห็นว่ามันเลยไปแล้วด้วยนะขอบนะครับ
เนาะมันมันนิดเดียวจริงอ่ะมันหลายหลายจังหวะมากแล้วครับ
ครับนี่ฮะอาจารย์เข้าไปครับ หมดเวลาแล้ว
เดี๋ยวอาจารย์ฟังด้วยเลยฮะวางแผนด้วยครับกรรมการ
หมดเวลา ใจคนเชิญเชิญต้มต้มต้มจ๋าต้มต้มต้ม
เชิญครับ
ไม่มีใครฟัง วางแผนอยู่เดี๋ยวต้องบูมซะหน่อยเดี๋ยวต้องบูมซะหน่อยนะฮะ
เอาจริงๆเกมเกมการกีฬาแบบชิวๆวันนี้อาจจะไม่ได้ซีเรียสมากใช่
อ่า อ่าครับมาก่อนครับเพราะว่าต้มเครื่องร้อนกว่าให้ได้เนื่องจากว่าตามหลังอยู่
ถูกต้องถูกต้อง ครับแต่ช่องว่างก็เหลือแค่ไม่กี่แต้มแล้วนะตอนนี้
ตอนนี้ฮะไปวัดระยะก่อนครับ Peemwasu ตอนนี้ครับ
เทสดูก่อนนะสำหรับ Peemwasu
มีน้องเอเอลงมาด้วยครับฝั่งของสีส้มนะครับ
อ่า
พี่จั๋งก็มาครับ
ครับเรียกส่งทีมไปถึงทีมงานได้แล้วครับ
ครับแต่ตอนนี้ครับ เรามาลุ้นกันว่า Peemwasu จะล้างอาถรรพ์ฟรีโทรได้หรือเปล่า
ต้องได้แล้วจังหวะนี้ มาครับมาดูครับ
และ โอ้โห แอบเฮ้ยต้องโอ้โหเอาครับบลูเดวิล
ครับ
บลูเดวิล ขวามาเออร์วินเออร์วินชี้ แต่ว่าโอ้โหโดนประชิดโดนประชิดแต่เพื่อนช่วยสกรีนแล้วเลี้ยวมาเลี้ยวไปเลี้ยวมาเสียเอาละเอาลงมาระวังนะครับระวังครับ
โอ้โหเหลี่ยมดีครับ อ้าวฟาวครับ
ไม่ได้เจตนานะครับเมื่อสักครู่นี้ไม่เป็นไรนะครับ
เป็นโอโบนไปครับ
มิตรภาพนะครับ
ครับ
เออ เอาแต่ว่าเหมือนจะฟาวเกินฟาวเกินโควต้าหรือเปล่าครับเลยต้องเป็นจุดโทษครับ
อ๋อโทษนะ
พอฟาวเกินโควต้าเนี่ยทุกครั้งที่ฟาวหลังจากนั้นจะต้องเป็นลูกยิงชูตจุดโทษนะครับหรือว่า free throw นะครับ
อ้าว ครับผม อ๋อ
ซึ่งคนที่เรียกฟาวได้ก็ต้องรับหน้าที่ชูตนะครับ
ใช่ครับ
ปรึกษาใครก็ได้ครับในการชูตจุดโทษยกเว้น Peemwasu ครับตอนนี้
ครับ พี่บอกอย่ายุ่งกับผมอะ
Peemwasu บอกอย่าเพิ่งปรึกษาผม
ใช่ใช่ มาครับ
กอนพร็อกซี่ครับ และกอนพร็อกซี่
โอ้
ไปครับอีกครั้งหนึ่ง
ยังได้ครับยังได้อยู่
Peemwasu ให้กำลังใจครับให้กำลังใจบอก
ไม่เป็นไรผมผ่านมาแล้วครับคุณสุบอก
เราเข้าใจนายที่สุดแล้ว
นี่
ก่อนพร็อกซี่ เออร์วินดาว ฟาว
การว่าไงครับ
เปลี่ยน
กรรมการบอกขอหมุน อ๋อ
บอลไม่โดนห่วงอ๋อ ต้องมาเล่นฝั่งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ไป
นี่ครับอ้าวเริ่มแล้วแหละครับตอนนี้
บรูบรูเดวิลครับจะได้บุกคืนนะ
แพทครับแพทถามตัวเองว่าเอ๊ะเมื่อกี้เราออกไปพักหรือเปล่านะแล้วเรากลับมาได้ยังไงนะ
เอ๊ะมันไวจังเลยนะ
แล้วดูเพื่อนช่วยสกรีนครับแพทมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอ้าวบอล
โอ้ ดีมากครับ อ้าว
บอลไม่ตามใจฉัน Peemwasu วนหนีดูครับเลี้ยงไปหัวล้อไปครับ
แล้วดี
พีมวสุ
ทางบ้านลมดีครับผู้ชายคนนี้
พิมพ์ลุยแหวกลุยแหวกชวนแล้ว เลยฮะพี่จังพี่จัง ยังได้ครับพี่จังครับพี่จังวนมาพี่เปาพี่เปา เออร์วิน เออร์วินฝั่งซ้ายมาแล้วครับบลูเดวิล
ไปครับ
พี่จำพี่จำแล้วเปล่า
ฟา ว
จุดโทษแล้วครับ
ครับ
สองครั้งครับฟรีโทรของพี่จำนะครับ
ครับ ต้องดูครับว่าจะลงไหมครับ ดูที่บอลครับ
พี่จำชูดมา
โอ
นี่ฮะ
้
ได้โอกาสอีกหนึ่งครั้งครับ
ครับยังมีอีกครั้งหนึ่งฮะครั้งแรกพลาดไปไม่เป็นไรครับ จังหวะนี้ชูดไปก็
โอ้
เออ
มันเหมือนจะลงไปแล้วแต่มันออกมาอีกครับ
ยากเฉยเลยมาครับพีวสุเหลือนาทีเดียวครับตอนนี้ช่องว่างห้าคะแนนครับพีวสุ
โอ้โหจริงครับพี่วัส
ทำไมจุดโทษมันไม่ง่ายอย่างนี้นะ
จังหวะนี้สวยด้วยฮะของพี่วัส
คุณผู้ชมครับสี่สิบเจ็ดวิช่องว่างสามคะแนนครับ
ครับ
เสมอคือแบ่งแต้มนะแบ่งคะแนนกัน
อ๋อ
แล้วสีน้ำเงินดูจะเร่ง speed ครับโดนสีส้มกดดันหนักเออร์วินดูครับดูการกดดันของสีส้มครับแล้วลุยมาพี่โดลุยมาลุย
โอ้สวยครับ
พี่โดแล้วลุยมาแล้ว
อ้าว
ฟาว ฟาวครับ โอ้โหเอาเหลือสามสิบวิครับ
ยังมีเวลาครับ
พี่โดจากวงแซฟคิสนะครับสวนกลับมาเรียก free throw ได้นะครับ
ใช่ครับ
เอาครับ พี่โดชูดโอ้
มีโอกาสอีกหนึ่งครั้งครับพี่โดไม่เป็นไรครับ มาดีครับพี่โอ้โหจ้องจ้องอยู่ครับ
ครับพี่โด ชูดโด สองทางไปครับ ช่องว่างกลายเป็นห้าคะแนนครับตอนนี้สีส้มออเรนจ์มอนสเตอร์เร่งเครื่องยี่สิบวิสุดท้ายจังจังให้พีวสุพีวสุ บลูเดวิลบลูเดวิลลุยมาสวน
อ้าว
โอ้โหพี่จำเลยเลยเลยและสวนมามาครับพี่พี่โอเอวินสองลูกสองลูกเอวินโอ้
แม่เหมือนแรงจะหมดซะก่อนครับ
น้ำมันหมดแล้วก็จบเกม
โอ้จบไปเลยครับ เป็นทางด้านของบลูเดวิลเอาชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ ครับ
โอ้โห วันเลยนะครับเอาฝากพี่ครับครับกับพี่ดาวเหมือนเดิมครับ
บลูเดวิลฉลองชัยเลยครับตอนนี้ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบ ครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมก็เสมอกันอยู่ที่ สองร้อย คะแนนต่อ สองร้อย คะแนน เพราะฉะนั้นโอกาสนี้นะครับต้องขอเรียนเชิญพี่กรณ์ครับคุณชลากรปัญญาโฉมแห่ง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะครับมอบเหรียญรางวัลให้กับทีม Blue Devil จับมือกันก่อนฮะกรรมการบอกจับมือกันก่อนเมื่อกี้จบแค่ในเกม
ใช่ โห นี่คือเรานึกว่าเราดูนักบาสอาชีพอยู่นะคุณเมื่อกี้
การเคลื่อนไหวของพวกเขาเนี่ยใกล้เคียงกับมืออาชีพมากเลยทีเดียวครับ
แล้วทุกครั้งที่พวกเขาเจ็บคือใจเรามัน เจ็บไปด้วย
<laughs> เราก็ชอบไงเราก็เอาใจช่วย
เออเอาใจช่วยทุกคนเลย
เออ แล้วก็
โอ้โห
ในเกมเนี่ยอาจจะมีความรุนแรงเกิดขึ้นบ้างแต่ว่ากีฬา Basketball มันเป็นกีฬาที่มีความ contact สูงอยู่แล้ว
ใช่ใช่
มันเป็นกีฬาที่ที่มี physical touch เยอะเพราะฉะนั้นเรื่องของการล้มการอะไรเป็นเรื่องปกตินะครับ
อื ม
ก็เป็นถือว่าเป็นเกมที่ทำให้ เอ่อหลายๆวงที่อาจจะไม่เคยเจอกันเนี่ยได้มาเจอกันได้มาอยู่ทีมเดียวกันได้สนิทกันมากขึ้นทำความรู้จักกันมากขึ้น
ถูกต้องค่ะ เอาล่ะ ลำดับต่อไปนะคะเราขอเชิญพี่กรณ์อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆพี่กรณ์หน่อยได้ไหมเอ่ย
พี่กรณ์
เก่งมากทุกคน นี่คือพี่กรณ์
เดี๋ยวเราทำการมอบเหรียญกัน
แห่ง เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ นะคะ
ตรงกลางเลยครับพี่กรณ์ครับ
ขอบคุณมากที่ทุกคนเต็มที่และทำให้เราเห็นว่าแบบ กีฬาแมตช์นี้มันสนุกมาก
สนุกมากครับสำหรับสีส้มก็ถือว่า จี จี nice try นะฮะต้องใช้คำว่า nice try
ถูกต้องถูกต้อง เอาจริงมันสูสีกันมากเลยนะ
สูสีมากแล้วแบบ
สูสีมาก เห็นไหมแฟนๆเขาก็ happy เพราะว่าทุกคนเก่งจริงๆ
ตบมือให้กับทีมสีส้มด้วยนะครับ
และแน่นอนนี่คือพิธีรับเหรียญยินดีด้วยกับลูเดวิล
บลูเดวิลก็ถือว่า โอ้โห คือเออร์วินน่ะวิ่ง ห้าเก้าเนี่ยถึงอีกฝั่งหนึ่งละ
แล้วคือตอนสุดท้ายลูกสุดท้ายที่เห็นเขากระโดดขึ้นไปแล้วมันแบบเหมือนสปริงคนเรามันไม่ไหว
อาจจะแบบเล่นมาทั้งเกมแล้ว
เขาวิ่งมาเยอะมาก
เออ แล้วเวลาเออร์วินได้บอลอย่างนี้
แทสแทสด้วย
มือมือมาก่อน
นี่อยากรู้เหมือนกันว่าตอนแทสหันไปแล้วแบบ มันแปลว่าอะไรนะ
ไม่รู้เขาได้
อยากคุยกับเขาด้วย
อาจจะเป็นภาษาภายในทีมของเขา
โอ้ เก่งมากเลยอะจะบ้าตายกำไรชีวิตแม้ได้มาอยู่ในแมตช์นี้ค่ะ โหเก่งกันทุกคนเลยค่ะ
เก่งทุกคนเก่งทุกคนนะฮะ
หันอีกฝั่งหนึ่งด้วยลูก หันไปหาฝั่งนี้ด้วย
หันไปหาฝั่งนี้แล้วก็ เป็นยังไงล่ะ
นี่เห็นไหมเขาว่ามีน้ำใจนักกีฬากันทุกคน
นี่ สุดยอดฮะ
โอเค พี่กรณ์เรียนเชิญตรงกลางถ่ายภาพชักภาพด้วยกันสักนิดหนึ่งนะคะ
นี่ก็คือทีมแชมเปี้ยนบาสเกตบอลนะครับของ Pepsi Presents OLYMPOP นะครับ
สีน้ำเงินจ๋า พี่ดาวขอให้ทุกคนยกกระบองได้ไหม เรียกว่ากระบองเปล่าวะ
เรียกว่ากระบองลมไม่รู้ดิเรียกว่าอะไร
อ่า แท่งแท่งกระบอง
Stick Blue Stick อันนี้ Blue Stick อันนี้ Orange Stick
เขาเรียกว่า blue stick โอเค I'm so sorry I call it กระบอง
นี่คือโฉมหน้าของทีมแชมเปี้ยนบาสเกตบอลของ Pepsi Presents OLYMPOP ในครั้งที่หนึ่งครับ เป็นทีมที่เล่นดีมีความเป็นทีมเวิร์กนะพี่ดาว
ถูกต้อง เอาจริงๆ มันใกล้กันนิดเดียวเองนะ เป็นเกมที่สูสีมากจริงๆนะ
สูสี
โอเค ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณทั้งทีมด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่กรณ์ด้วยค่ะ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งเกม ตอนนี้ทีมงานเริ่มขนของเข้ามาแล้ว
ต้องบอกว่าเกมบาสเกตบอลเนี่ยมันดูเป็นกีฬาที่ค่อนข้างจริงจังใช่ไหมครับทุกคน
เราจะขอตัดด้วยเกมนิดหนึ่ง
คือเกม